ดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เอาพระบ้านมาฝากนะครับ นี่ครับ ตุ๊กตาพิมพ์เล็กของหลวงปู่โต๊ะนะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ เนื้อเกสรนะครับ ด้านหลังครับ สวยครับ เนื้อเกสรนะครับ นี่ด้านข้างครับ รอยประกบกันนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรอยประกบนะครับ สวยๆครับ เปิดอยู่ที่ 650 บาทนะครับ 650 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สวยๆครับ นี่มีรอยประกบนะครับ นิ้วติดครบนะครับ นี่นิ้วสวยครับ นิ้วมือติดครบ สะดือลึกนะครับ ตัวหนังสือนูนคมชัด สวยๆครับ นี่ครับ เส้นเกศาครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 ครับ สนใจก็โทรได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ มีรอยประกบนะครับ ด้านข้างครับ สองข้างครับ สวยครับ พระเนื้อสวยนะครับ เนื้อเกสรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ